ทุกคนตัวอย่าง Guardian 3 มาแล้ว ว้า
We were gone for quite a while.
ว เยโด
But no matter what happens next,
ว้าว
the galaxy still needs its guardians.
ว้าวจะมีความเข้มข้นแน่นอนนะฮะ
Hello, we come in peace.
<laughs> เยส <laughs> ว้าวโอ้ยเชี่ย
Come on, Drax. Seriously, dude?
<laughs> ว้าวว้าวจากพุ่มกับเจมส์กันนะฮะวายป่วงแน่นอน
Don't forget
เย็ด
where we came from.
ว้าวว้าว
We have been running our whole lives. Pete, I'm done running.
ตื่นตาแน่ๆเย็ดเค กาโมร่านะฮะจะมาเป็นแบบไหน ว้าว
We'll all fly away together.
แล้วเพลงนะจะต้องเพราะ ตลอดอ่ะบอกเลยเจมส์กันนี่คือชั้นหนึ่งในการเลือกเพลงและการสร้างตัวละครเลย
One last time.
จริง
Into the forever
โอ้โห
and beautiful sky.
โอ้โห ว้าวเฮ้ยอดัมวอร์ล็อก
Are
วู้ we are Groot เฮีย เย็ดเค
And we'll kill anyone who gets in our way.
No, not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
Kill one guy, one stupid guy who no one loves.
Now you're just making it sad.
<laughs> เดือน 5 เจอกันนะครับผม คือผมเนี่ยได้ดูมาแล้วนะฮะ กับตัวอย่างนี้ที่งาน Disney Content Showcase นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตอนที่ดูนี่คือปรบมือกันทั้งงานนะ แล้วบอกเลยว่าคือไฮสุดๆอะคือถ้าเทียบกับตัวอย่างอื่นๆนะ ซึ่งเรื่องอื่นๆผมก็ชอบมากนะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย Guardian 3 เนี่ย คือแบบตอนที่ดูในบนจอใหญ่นะทุกคน คือสุดๆเลยอะคือแบบน้ำตาจะไหล แม่งปลื้มปริ่มมากๆจริงๆนะ โดยเฉพาะใครที่ดู Guardian Holiday Special คุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ มันจะมีบรรยากาศความรักความสุขใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ดูท่าทางจะมีความจัดเต็ม มันจะมีความจริงจัง มันจะมีความเข้มข้นซีเรียสขึ้นมาแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนว่าต่อให้มันจะจริงจังแค่ไหนเนี่ย ความเป็นเจมส์กันก็จะยังวายป่วงเสมอนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณเจมส์กันเนี่ย แกไม่ได้อยู่เฉพาะแค่ Marvel แล้วนะ แกเป็นประธาน DC ด้วยครับทุกคน เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนแรกก็ได้ที่จะเป็นคนนำ Marvel MCU มาเจอกับ DC Universe นะครับผม ต้องไปรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอ้ยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วนะทุกคน เราคิดว่ามันจะต้องมีดราม่าแน่นอน เพราะว่าเจมส์กันบอกว่านี่คือภาคสุดท้ายของ Guardian ไม่พอ แต่จะมีคนสำคัญที่จะต้องเสียชีวิต หรือว่าจบการเดินทางในภาคนี้ด้วยนะฮะ ไม่รู้อาจจะเป็นแด็กซ์หรือเปล่า ไม่รู้อาจจะเป็นไอ้เจ้า Rocket Raccoon หรือเปล่า เออ ต้องไปรอดูนะฮะว่าจะยังไงนะฮะ หรือเป็น I am Groot again I don't know นะฮะคือรอไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ ฉายพรุ่งนี้เลยได้ไหมสำหรับเรื่องนี้นะครับ คือเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเก่ง เพราะว่าตั้งแต่ภาคแรกที่ทำให้ทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่เราต่างๆ ไม่ค่อยรู้จักนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อ่าน comic โดยตรงอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะพาให้กลายเป็นฮีโร่แถวหน้า ทั้งกลุ่มทั้งแก๊งได้อะคิดดูให้รู้ว่าแก๊ง Guardian แม่งเจ๋งแค่ไหนนะฮะ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวยังไงก็ตามไปรอดูนะฮะ ถ้ามี trailer มีอะไรออกมาเดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอน ฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามช่อง BIG NAPAT นะฮะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์เด็ดๆนะฮะ หรือว่ารู้อัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกในช่องผมที่แรกเลยนะฮะ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย